ในช่วงเวลาของเก็บตกจากเนชั่นภาคค่ำครับไปเริ่มกันที่เรื่องราวของกินเที่ยวเปรี้ยวช็อปกันเลยนะครับทุกสัปดาห์น้องนัทสัตคุณจะพาคุณผู้ชมไปกินเที่ยวเปรี้ยวช็อปแต่ว่าวันนี้จะไปที่ไหนตามน้องนัทไปเปรี้ยวกันได้เลยครับ
สัปดาห์นี้ผมพาคุณผู้ชม ลัดเลาะเข้ามาในชุมชนใจกลางกรุงเทพมหานคร พาไปเที่ยวและช้อปปิ้ง รวมถึงเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการทอผ้าไหมครับ ผมพามาที่ลุงอู๊ดบ้านครัวไหมไทย สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ที่ชุมชนบ้านครัวเหนือเขตราชเทวี เป็นชุมชนเก่าแก่ที่ทอผ้าไหมมาเป็นเวลานาน แต่ปัจจุบันนะครับมีหลงเหลืออยู่แค่2เจ้าเท่านั้น ส่วนคุณลุงอู๊ดมนัสนันท์ เบญจรงค์จินดาที่ผมพูดคุยอยู่นี้ก็เป็นเจ้าของร้าน ซึ่งคุณลุงก็เล่าให้ผมฟังนะครับว่า เริ่มทำอาชีพทอผ้ามาตั้งแต่อายุ 13 เรียนรู้ครูพักลักจำมาจนสามารถทำเป็น หากย้อนกลับไปในอดีต ชาวบ้านครัว แต่เดิมนั้นเป็นชุมชนชาวแขกจาม หรือคนอิสลามที่มาจากเขมรครับ ซึ่งอพยพมาอยู่ในบริเวณนี้ตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์และสืบทอดฝีมือการทอผ้า และต่อมาก็กลายเป็นอาชีพของชาวชุมชนบ้านครัวส่วนใหญ่ โดยผ้าที่ทอนะครับจะเป็นผ้าขาวม้าไหม ผ้าสโรงไหมที่ย้อมสีธรรมชาติ แต่จนเมื่อจิมทอมสันนะครับฝรั่งชาวอเมริกัน ผู้หลงรักในผ้าไหมเข้ามา ได้มีการเผยแพร่ความรู้เรื่องของสีสังเคราะห์ รวมถึงส่งเสริมให้ชาวบ้าน ทอผ้าไหมเพื่อส่งขายในรูปแบบต่างๆ ในแบรนด์ของจิมทอมสัน จนผ้าไหมไทยนะครับโด่งดังไปทั่วโลก ก็ทำให้ธุรกิจการทอผ้าของชาวบ้านครัว รุ่งเรืองขึ้นเช่นกันครับ แต่เมื่อการหายตัวไปของจิมทอมสันนั้นนะครับ แล้วก็ยุคสมัยที่เปลี่ยนไป วัฒนธรรมการทอและการผลิตผ้าก็เริ่มหดหายไปด้วยเช่นกัน แต่ความรักในอาชีพและความผูกพันก็ยังคงทำให้คุณลุงเหลือที่จะอนุรักษ์และรักษาวิธีการทอผ้าแบบเดิมๆไว้ครับ
มันเป็นอาชีพที่ผมรักมากอะ ผมเติบโตมาได้กับอาชีพเนี่ยแล้วก็ที่เลี้ยงครอบครัวใหญ่มาก็ อาชีพเนี่ยแล้วก็มาเลี้ยงครอบครัวเราอีก ครับ
บ้านลุงอู๊ดแห่งนี้นะครับมีผ้าไหมมาให้เลือกซื้อมากมายทั้งผ้าพื้น ผ้าริ้ว ผ้าสายฝน ซึ่งผู้ที่เข้ามาช้อปปิ้งยังจะได้มีโอกาสเห็นกรรมวิธีในการผลิตที่เป็นงานฝีมือ ทั้งการย้อม การเข้าหลอด การทอกันแบบใกล้ชิด ซึ่งช่างทอผ้าตอนนี้นะครับมีเหลืออยู่ไม่กี่คนแล้ว จะว่าไปก็น่าเสียดายนะครับที่วัฒนธรรมเก่าแก่หาดูได้ยากแบบนี้กำลังจะสูญไป ดังนั้นนะครับลุงอู๊ดบอกว่าทางร้านยินดีที่จะให้ผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการทอผ้าไหมได้ด้วยละครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับยังคงมีสถานที่ที่เราสามารถได้เรียนรู้ได้ศึกษาเกี่ยวกับการทอผ้าไหมนะครับที่สำคัญเรายังได้มีโอกาสช้อปปิ้งเลือกซื้อสินค้าผ้าไหมทอมือสวยๆดีๆแบบนี้ด้วยนะครับคุณลุงอู๊ดบอกด้วยนะครับว่าถ้าใครที่สนใจอยากจะมาเยี่ยมชมเขาเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดครับส่วนครั้งหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปกินไปเที่ยวไปเปรี้ยวไปช็อปกันที่ไหนนั้นติดตามกันให้ดีๆรับรองสนุกเหมือนเดิมครับ